สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเดียการใช้ไรอันในวันตีปราสาทเจฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมเติมเองเติมง่ายผ่านระบบ auto สะดวกปลอดภัย ไม่ว่าจะฟ้ามืดฟ้าสว่างตี2ตี3ก็เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง คิดจะเติมเกมคิดถึง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมและช่องทางเติมเกมอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เอาละครับก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ใน patch ปัจจุบันตอนนี้ตัวของไรอันก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวของไรอันเนี่ยจาก skill ที่เราเห็นณตอนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากว่าตัวของไรอันเอามาตีปราสาทเป็นหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวไรอันเนี่ยหลักๆ แล้วใน patch ปัจจุบันณตอนนี้นะสามารถหาได้จากสิ่งแรกเลยก็คือกิจกรรมภายในเกมนะครับ ซึ่งกิจกรรมภายในเกมเนี่ย เราสามารถได้รับไรอันฟรีเนี่ย2ตัวนะครับก็คือเป็น C1 นั่นเองนะพอดีว่ากิจกรรมผมรับไปแล้วไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ที่เราจะได้ตัวละครไรอันนะครับก็คือศึกแห่งสวงสวรรค์ตรงนี้ พอเวลาเราลงแต้ม arena ตรง Advanced Arena หรือศึกสวงสวรรค์เนี่ยมันก็จะได้แต้มมาก็เอาไปแลกตัวของไรอันได้นะครับ ซึ่งจะใช้แต้มทั้งหมดก็คือ 3,500 แต้มนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีที่3เนี่ยก็จะมาจากห้องทดลองของเมลคีนะครับก็คือถ้าเราสุ่มตัวเจอไรอันเนี่ยก็สามารถได้จากตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่ 4 ก็คือการผสมตัวละครนั่นเองนะครับ 4 วิธีเนี่ยก็จะเป็นการได้ไรอันมานะครับสำหรับใครที่แบบต้องการ C2 C3 C4 ยัน C6 ไวๆก็อาจจะต้องพึ่งเมลคี888 กับการผสมตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราจะมา preview skill เล็กๆน้อยๆของไรอันกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโจมตีพื้นฐานทุกการโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะลด cooldown skill ลง 8 วินาทีนั่นเองนะครับ การลด cooldown เนี่ยก็จะเป็นหลักการเดียวกับตัวของเบลิก้าแต่นั้นจะมีผลเฉพาะในหอคอยใช่ไหมแต่ตัวของไรอันก็คือมีผลทุกคอนเทนต์นั่นเองนะครับทุกครั้งที่ไรอันโจมตีนะ แล้วก็ถ้าใช้หินอัพ skill เนี่ยก็จะลด cooldown เป็น 9 วิ attack แรงขึ้นเป็น 120%นะครับ skill ที่2เนี่ยทีเด็ดเลยต้องบอกว่าทำ damage 3 เป้าให้ติดสถานะตาบอด แล้วก็มีผลยั่วยุ ผลยั่วยุเนี่ยเผื่อใครนึกไม่ออกก็คือจะเหมือนหลวงพี่ลีนะครับก็คือ damage อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเป้าเดี่ยวก็จะลงที่ตัวของไรอันนั่นเองนะครับแต่ความโหดของตัวไรอันเนี่ยแนะนำว่าหิน skill ควรอัพลง skill นี้ให้ได้ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ skill เนี่ยไปปุ๊บอะตัวของไรอันจะอยู่ในสถานะไม่โดน damage กายภาพ 2 turn นั่นเองนะครับทำให้รับ damage เป้าเดี่ยวได้ค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็ยืนได้นานขึ้นเยอะนะครับ ถัดมาเลย skill ที่ 2 ก็ทำความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ยิ่ง HP ของศัตรูลดไปเยอะก็ทำ damage เยอะ และถ้าแถมตีติดจุดอ่อนเนี่ย damage ยิ่งแรงนะครับนะ การอัพ skill ก็เหมือนกันก็คือทำให้ damage ต้นแรงขึ้น แล้วก็ damage เสียหายจากจุดอ่อนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ skill passive ของไรอันก็คือ buff ความเสียหายของการโจมตี3เป้าหมายแรงขึ้น แล้วก็คุมกันไฟไหม้เหมือนยูอินั่นเองนะครับ แล้วก็การอัพ skill เนี่ยก็ทำให้ buff การโจมตี3เป้าหมายแรงขึ้นเป็น 31%เนาะก็ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับว่า skill ของไรอันเนี่ยออกแบบมาเพื่อ buff ให้กับทากะโดยตรงในการตีปราสาทวันกายภาพทั้งหมดนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของ item ของไรอันกันบ้างว่าใส่อะไรประมาณไหนคือในตอนเนี้ยตัวละครของไรอันผมอ่ะมันแค่ C1 นะผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่เซต Critical ของวัวน่าจะเป็นอะไรที่ build stat ง่ายที่สุดแต่ถ้าแบบ เพื่อนๆคนไหนแบบสามารถทำค่า cri rate 100ได้ขณะตอนที่เราใส่เซตไฮด้าตั้งแต่ก่อน C4 ก็แนะนำว่าใช้ไปยาวๆได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาหาใหม่แต่ถ้าถามผมอะโดยส่วนตัวผมก็มองว่าC4 ก่อนแล้วค่อยไปใส่ตัวของเซตไฮด้าเนี่ยก็จะทำ stat cri 100ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวของไรอันเองอะต้องมีค่าจุดอ่อนด้วยนะพอยิ่งไรอันโจมตีติดจุดอ่อนเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวของ damage ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนแหวนเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยจริงๆตัวของไรอันน่ะ แหวนผมแนะนำว่าถ้าใคร C สูงๆแล้วหรือหิน skill ไปลง skill 1แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้แหวนแบบพวกแหวนทองแหวนชุบแหวนอมตะก็ได้นะไปใช้แหวน damage แบบจัดๆหรือแหวนจุดอ่อนนะเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่อันนี้ผมก็สั่งมาก่อนเนาะเพราะคือตัวของผมเองอะยังไม่ได้อัพ skill ก็ต้องเน้นแบบการตายเกิดหน่อยนิดนึงอ่ะทีนี้เราลองมาดู line up หรือทีมที่ผมใช้ในการตีปราสาทเจฟวันนี้บ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือบิสกิตนะบิสกิตเนี่ยโดยปกติทุกคนก็จะทำเซตบล็อกมาอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็บิสกิตใครที่แบบว่าC6 แล้วเนี่ยคุณสามารถย้ายไลอันไปอยู่หลัง2ได้นะอันนี้ผมก็แนะนำไว้นะครับอ่ะถัดมาตัวไลอันอันนี้ก็จะแนะนำของไปเรียบร้อยแล้วต่อมาตัวของทากะเนี่ยตัวละครผมก็ C6 เรียบร้อยแล้วการสวมใส่ item ก็จะเป็นเซตไฮด้าแล้วก็ทำในเรื่องของอัตราคีให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าต้องทำค่า cri damage ด้วยนะแล้วก็จุดอ่อนติดมานิดนึงก็ถือว่าโอเคแล้วแต่อย่างตัวของผมเนี่ย stat ก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่ต้องแก้ของอีกเยอะนะครับแล้วก็ต่อมาเลยตัวของอีวานเนี่ยแนะนำว่าถ้าใครมีอีวาน C12 ก็ใช้อีวานได้แต่ถ้าแบบใครมีซีกตั้งแต่ C2 ขึ้นไปแล้วก็อัพ skill เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาซีกมาน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยวันนี้ผมจะแนะนำว่าเป็นลาเชลดีที่สุดคือตัวของลาเชลเนี่ยสามารถลด attack ของตัวเจฟได้เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเจฟเนี่ย skill ค่อนข้างแรงมากนะครับแล้วก็ตัวของลาเชลเองเนี่ยถ้าเราขึ้น C6 เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงเลย skill นกฟินิกซ์สามารถลดในเรื่องของเกราะแล้วก็โดน damage กายภาพแรงขึ้นเยอะได้แถมมี buff จุดอ่อนให้กับทีมด้วยนะครับก็คือติดจุดอ่อนได้เยอะขึ้นแล้วก็มันจะไป combo กับตัวของไลอันที่ติดจุดอ่อนแล้วก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนสัตว์ที่ใช้นะครับก็ชัดเจนนะครับก็คือสัตว์บวก damage กายภาพนั่นเองเนาะแล้วก็การจอง skill ล่วงหน้านะครับใน wave แรกผมจะเอาทากะเคลียร์ wave นะครับแล้วก็ wave ที่2เนี่ยจะเอาตัวลาเชลจิ้มแล้วก็พอขึ้น wave 3 wave บอสเจฟเนี่ยผมก็จะใช้อีวานเปิดเกราะเพื่อรับ damage ทั้งทีมก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะ พอเข้า wave แรกนะครับก็ใช้ skill ของทากะเพื่อเคลียร์ wave ได้เลยซึ่ง skill ของทากะเนี่ย damage เหลือๆนะครับแต่ใน wave ที่2เนี่ยถ้าใครทำตัวของลาเชลมาดีมากพอเนี่ยก็สามารถจิ้ม1 skill หายได้นะแต่ถ้าแบบลาเชลใครจิ้ม skill 1ไม่หายแบบผมเนี่ยก็แนะนำว่าปล่อยให้ wave ไหลตี auto ไปก็ได้นะครับ
ที่เหลือด้วยนะ
wave ที่3นะครับก็ให้เราใช้ skill โล่ของอีวานก่อนเพื่อรับ skill 1 skill 2เจฟนะครับเนื่องจากว่าใน phase แรกเนี่ยถ้าเรารับ damage ได้เยอะที่สุดเท่ากับเราจะยืนได้นานที่สุดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ skill นกลาเชลแล้วนะครับให้เราใช้ skill ล่างไลอันเนื่องจากว่าตอนเนี้ยถ้าเราใช้ skill บนไลอันเลยอะในเรื่องของ damage มันจะไม่แรงนะครับเนื่องจากว่าตัว skill บนไลอันอย่างที่อธิบายไปก็คือความแรงจะเพิ่มขึ้นตาม HP ที่บอสเสียไปนะครับ แล้วก็ถัดมาเลยก็จะใช้บิสกิต buff บอสนะครับแล้วก็ต่อด้วยทากะ skill บนนะครับเนื่องจากว่าทากะ skill บนเนี่ย เหมือนกันเลยก็คือจะทำ damage แรงสุดตอนที่ HP ต่ำกว่า 30% นั่นเองนะครับ
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
อย่างที่เห็นนะครับว่า damage ของทากะเนี่ยก็ขึ้นไปหลักแสนง่ายๆตั้งแต่ wave แรกเลยแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับถ้าเป็นไปได้ตัวของลาเชลถ้า skill จิ้มวนมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถจิ้มไปก่อนนะครับเพื่อลด damage ที่เกิดขึ้นจาก skill ของเจฟแล้วก็การโต้ของเจฟได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเรามี loop ว่างเนี่ยเราก็ใช้ skill บนของไลอันเพื่อทำ damage ได้ก็อย่างที่เห็นนะว่าตัวของไลอันเนี่ยมันก็จะมี damage ที่ค่อนข้างเวอร์ก็คือตัวไหนที่ติดจุดอ่อนจะ damage ขึ้นไป 60,000 เลยนะครับตัวไหนที่ไม่ติดเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็ประมาณ 18,000 คร่าวๆ damage ห่างกันหลายเท่ามาก คร่าวๆ loop skill ของการตีปราสาทเจฟก็จะประมาณนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามคิดอยู่เสมอว่าทุกครั้งที่โล่ของอีวานมาต้องเปิดโล่แล้วก็พยายามดู buff ให้เรียบร้อยนะครับทั้ง buff นกของลาเชลแล้วก็ buff damage บอสของบิกิตนั่นเองนะครับ
พายุ จงพัดไป ออกโรงแบบเข้มๆหน่อยไหมอย่างเท่ ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
ดอกไม้ไฟเราระวัง
แล้วก็ช่วง turn ที่ 60 ขึ้นไปนะครับ ตัวของไรอันเนี่ย ถ้าใครไม่ได้อัพ skill แรกมาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะร่วงใน phase นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าใครอัพ skill มา รับรองได้ว่าอยู่จนถึง turn ที่ 70 แน่นอนนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ย ก็น่าจะชัวร์ว่าเยอะกว่าที่ผมทำได้ 2.6 ล้าน เผลอๆ 3 ล้านเนี่ยไม่ยากเลยนะครับสำหรับใครที่อัพ skill ไรอันแล้วก็มี C ของไรอันเยอะกว่านี้นะครับ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
คร่าวๆไอเดียการใช้ไรอันในการตีปราสาทก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันปราสาทกายภาพวันเดลโลนวันเจฟวันของสไปซ์เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดแต่อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ให้รู้ไอเดียคร่าวๆการใช้ไรอันไปก่อน แล้วก็การอัพซีของไรอันค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะตัวของไรอันเองเนี่ยออกแบบมาตีปราสาทได้ค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็ตัวของไรอันเองอะครับมันสามารถไปตีวันบอสเงาคาม่าได้เหมือนกันนะแต่พอดีว่าบอสเงาคาม่าของกิวผมมันตายไปละก็เลยยังไม่ได้ลองอะไรเท่าไหร่ไว้เดี๋ยวบอสเงาคาม่ากลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใช้ไรอันตีดูนะครับว่าจะทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่เนาะแต่คร่าวๆก็เอาไอเดียการใช้งานไรอันไปประมาณนี้กันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมานะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย